มาเปิดดวงการเงินในเดือนมิถุนายนกันนะครับจะมีผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ ราศีเมษและราศีกันย์ครับ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับต้องบอกว่าเป็นราศีที่มีข่าวดีนะครับเรียกว่าเงินเนี่ยเข้ามาแบบแน่นเอียดเลยนะครับคือมาหลายทางนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจนะครับซื้อมาขายไปขายของออนไลน์ทำธุรกิจการค้าอยู่นะครับเรียกว่าลูกค้าเนี่ยจะมาแบบคึกคักจัดเต็มเลยนะครับซึ่งก็จะส่งผลดีนะครับทำให้ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีช่องทางในเรื่องของการหาเงินหารายได้พิเศษเข้ามาหลายๆทางนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีกุมนะครับกำลังลังเลอยู่เอ๊ะตอนนี้จะทำไอ้นี่ดีไหมจะขายไอ้นี่ดีไหมนะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับถ้าหากเรามีข้อมูลมีความพร้อมมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับลองดูก่อนนะครับและที่สำคัญคือการลองผ่านช่องทางที่เป็นออนไลน์ทั้งหลายซึ่งถือว่าเป็นทักษะเป็นพื้นฐานที่สมพงษ์กับดวงของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับก็เรียกว่าจะส่งเสริมดวงได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าฝากไว้นิดนึงนะครับว่าราศีกุมเดือนนี้เนี่ยนะครับวุ่นจริงๆนะครับคือเรียกว่าจังหวะดวงนะครับในเรื่องเงินดีก็จริงแต่ว่ากว่ามันจะได้มามันก็ต้องทำอะไรหลายอย่างนะครับมีโอกาสในเรื่องของต้องทำงานหลายๆงานในเวลาเดียวกันบางทีไปทำงานแทนคนอื่นมีดวงในเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะครับเรียกว่ามีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นราศีกุมก็ต้องแบ่งเวลาจัดสรรตารางคิวชีวิตตัวเองให้ดีแต่ว่าแน่นอนครับเรื่องการเงินเนี่ยสบายใจหายห่วงได้ครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับชาวราศีเมษนั้นนะครับก็เรียกว่าโอ้โหเป็นราศีที่เดือนสองเดือนที่ผ่านมาทายแต่ละเรื่องเนี่ยมีแต่เรื่องปวดหัวนะครับพระราหูเข้านะครับความวุ่นวายอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ดวงดาวเริ่มคลี่คลายไปแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการเงินย้ำนะครับว่าชาวราศีเมษเนี่ยอะไรที่เป็นแบบหนี้สินเก่าๆนะครับของบางอย่างที่หายไปนะครับก็เรียกว่าดวงในช่วงนี้จะได้กลับคืนมานะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวการเงินของคุณนั้นค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเงินรายได้ประจำเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับของที่เป็นเรื่องของโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีเมษก็มีเข้ามาให้ลุ้นด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคหรือว่าลงทุนอะไรบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้ติดดอยกันเยอะนะครับแต่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับจังหวะการเงินมันเริ่มคลี่คลายอาจจะหาทางลงจากดอยได้นะครับหรือว่าอาจจะมีโอกาสในเรื่องของเรียกว่าการหมุนเงินเอาอันนี้ไปโปะอันนู้นนะครับทำให้เกิดผลกำไรผลตอบแทนที่ดีในเดือนนี้ได้ด้วยนะครับจริงๆราศีเมษนั้นนะครับดวงเรื่องการงานก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันนะครับคุณเป็นราศีที่โดดเด่นเรื่องการค้าขายนายหน้าตัวแทนการเจรจาติดต่อโดยเฉพาะยิ่งช่วงปลายปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะที่ดวงดาวเนี่ยส่งผลดีมากเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับและสำหรับผู้ที่เกิดใน ราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์นะครับต้องบอกว่าเป็นราศีที่การเงินเนี่ยมีพลังนะครับจังหวะดวงดาวการเงินนั้นส่งผลดีมากนะครับในเรื่องของรายได้ในเรื่องของความมั่นคงนะครับในเรื่องของตัวช่วยทางด้านการเงินที่ดีเข้ามานะครับใครอยากจะเจรจาติดต่อในเรื่องการเงินสินเชื่อไฟแนนซ์อะไรทั้งหลายนะครับราศีกันย์ก็เป็นราศีที่เครดิตจะดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าฝากนิดเดียวนะครับว่าราศีกันย์นั้นนะครับให้ระมัดระวังรายจ่ายที่จะหมดไปกับเรื่องของของฟุ่มเฟือยนะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับอ c เซสซอรี่อะไรทั้งหลายนะครับจริงราศีกันย์ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรแบบนี้บ่อยนะครับแต่ว่าพอดวงดาวมาบางทีมันอดไม่ได้นะครับดังนั้นอุตส่าห์หาเงินหาทองนะครับมีรายได้ที่ดีมากขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับก็เรียกว่าต้องวางแผนในเรื่องของการเก็บการออมต่างๆเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจริงๆราศีกันย์นั้นนะครับยังโดดเด่นในเรื่องของการงานด้วยนะครับเรียกว่าในเรื่องของตำแหน่งความไว้วางใจนะครับคุณอาจจะได้เป็นตัวแทนของบริษัทนะครับของหน่วยงานนะครับขึ้นไปกล่าวขอบคุณไปรับรางวัลอะไรแบบนี้นะครับกิจกรรมที่เป็นเรื่องการสัมมนาการพบปะผู้คนนะครับได้รับรางวัลได้รับโล่เกียรติบัตรนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งผลดีในเรื่องของชื่อเสียงนะครับแล้วก็ความก้าวหน้าที่ดีให้กับชาวราศีกันย์ด้วยครับ